ถั่วลิสง ทานอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถั่วมักเป็นอาหารว่างและกับแกล้มของคนทั่วไป ถั่วลิสงเป็นถั่วยอดนิยมที่มีคุณค่าทางอาหาร มีประโยชน์ต่อสุขภาพ และยังช่วยต้านโรคต่างๆได้ อีกทั้งยังหาทานง่ายราคาไม่แพงเหมือนถั่วบางชนิด แต่การทานถั่วลิสงอย่างไรจึงจะได้รับประโยชน์สูงสุดต่อร่างกายนั้น เรามาฟังคำตอบกันได้เลยนะครับถั่วลิสงมีคุณค่าทางอาหารอะไรบ้าง สารอาหารของถั่วลิสงปริมาณ 100 กรัม ให้พลังงาน 570 กิโลแคลอรี่ มีน้ำตาลต่ำ มีเส้นใย และมีไขมันไม่อิ่มตัวสูง มีแมกนีเซียม โพแทสเซียม และฟอสฟอรัสสูง ถั่วลิสงมีประโยชน์และสรรพคุณมากมาย เช่น ช่วยบำรุงสมองและเสริมสร้างความจำ เพราะมีโคลีนที่ช่วยควบคุมความจำ มีสารต้านเอนไซม์โปรตีเอส ซึ่งมีฤทธิ์ต้านมะเร็ง มีเจนิสเตอิน ทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งนั้นตีบลง ช่วยป้องกันโรคหัวใจ เพราะมีสารช่วยลดปริมาณไขมันไม่ดีหรือ LDL จึงลดความเสี่ยงของไขมันอุดตันในเส้นเลือด อันเป็นสาเหตุของโรคหัวใจได้ ช่วยลดน้ำหนัก เพราะมีไขมันไม่อิ่มตัว ทำให้อิ่มท้องได้นาน มีน้ำตาลต่ำ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ มีแมกนีเซียมสูง ช่วยรักษาสมดุลของฮอร์โมนเพศ ช่วยการทำงานของเอนไซม์ต่างๆในร่างกาย มีโปรตีนช่วยบำรุงร่างกายให้เจริญเติบโต และมีเส้นใยอาหารช่วยระบบขับถ่ายและแก้ท้องผูกได้นะครับถั่วลิสงมีประโยชน์แต่ก็มีส่วนที่เป็นโทษต่อร่างกาย เป็นอาหารกลุ่มเสี่ยงที่มักตรวจพบสารพิษต่อร่างกาย ซึ่งเกิดจากเชื้อรา สารอะฟลาทอกซิน มีความร้ายแรงต่อสุขภาพโดยตรง หากได้รับในปริมาณมาก จะเกิดโรคมะเร็งตับ หัวใจ และสมองบวม อาจทำให้เกิดอาการชัก หายใจลำบาก และตับถูกทำลาย สารพิษนี้สามารถปนเปื้อนได้ตั้งแต่การเพาะปลูก การเก็บเกี่ยว การตากแห้ง และการเก็บรักษา ทนต่อความร้อนได้สูงถึง 260-268 องศาเซลเซียส จึงจะสลายตัวได้ มีสารฟิวรีนระดับปานกลาง ผู้ป่วยโรคเกาต์ไม่ควรทานมากจนเกินไป มีสารไฟเตตซึ่งมักมีในถั่วประเภทต่างๆ ซึ่งมีฤทธิ์ยับยั้งการดูดซึมของแร่ธาตุบางชนิดได้แก่ เหล็ก สังกะสี แคลเซียม ฟอสฟอรัส แต่ไฟเตตสลายได้โดยผ่านความร้อน เราจึงควรปรุงถั่วให้สุกก่อนทานนะครับ ถั่วลิสงทานอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพแนะนำให้คนญี่ปุ่นทานผิวของถั่วลิสงด้วย เพราะการลอกผิวออกนั้นเป็นการทิ้งคุณค่าของสารอาหารที่สำคัญ ผิวของถั่วลิสงอุดมไปด้วยเรสเวอราทรอล ซึ่งเป็นโพลีฟีนอลที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยกระตุ้นยีนในร่างกาย ที่จะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ อันเป็นสาเหตุของโรคต่างๆและความแก่ได้ ควรทานถั่วลิสงพร้อมผิวประมาณวันละ 30 เม็ดหรือ 1 กำมือ นอกจากให้คุณค่าทางอาหารครบถ้วนแล้ว ยังให้เส้นใยอาหารถึง 2.5 กรัม ควรแช่เมล็ดถั่วในน้ำเปล่าประมาณ 12-24 ชั่วโมงก่อนนำไปปรุงอาหาร จะช่วยให้แป้งบางส่วนที่ย่อยยากนั้นสามารถย่อยได้ง่ายขึ้น ควรเคี้ยวให้ละเอียด เพราะเอนไซม์ในน้ำลายนั้นจะช่วยย่อยแป้งได้ดีขึ้น ถั่วมีสารไฟเตตที่มีฤทธิ์ยับยั้งการดูดซึมแร่ธาตุบางชนิดเช่น เหล็ก สังกะสี และแคลเซียม จึงควรทานถั่วที่ปรุงสุก ถั่วที่ผ่านการงอกหรือการหมักแล้วเพื่อลดปริมาณสารไฟเตตลง เมื่อทราบถึงคุณค่าทางอาหารและวิธีการทานถั่วลิสงเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดแล้ว ก็ควรทานทั้งผิวถั่วลิสง ไม่ลอกผิวถั่วลิสงทิ้งนะครับ ควรทานแต่พอดี และทานอาหารอื่นๆอย่างหลากหลาย เพื่อสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี กรุณากดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ